สวัสดีค่ะ พบกับรีน่าครีน่ามูล่าอีกแล้วนะคะ วันนี้แต่งเต็มขนาดนี้จะไปงานไหนไม่ได้เลยนอกจากงาน Pride Month ประจำปีนะคะ ที่หน้าลานเซ็นทรัลเวิลด์ของเรานะคะ วันนี้ก็จะได้ไปร่วมเดินขบวนพาเหรด Pride Month นะคะ ของแม่ลูกเกดนะคะ โดยวันนี้ก็จะมีศิลปิน มีเซเลบริตี้มีอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆ มากมายนะคะ ทุกคนมาเพื่อ support LGBTQIA+ นะคะ แล้วก็ วันนี้นี่คือ ขอเล่าที่มาที่ไปของชุดแป๊บหนึ่ง ชุดนี้ยืมมาเมื่อคืน ผ้าหัวต่างๆ ไปซื้อที่สำเพ็งเมื่อเช้า เพราะว่าดิฉันกลับจังหวัดเชียงรายเพิ่งกลับมาถึง แล้วก็ไม่มีเวลาที่จะเตรียมตัวใดๆทั้งสิ้นฉันก็เลย เอาเท่าที่ได้นะคะ ก็ต้องขอบคุณห้องเสื้อฮิรันนะคะ ที่ช่วยชีวิตลูกสาวในวินาทีสุดท้าย แล้วก็เดี๋ยวแฟชั่นหรือว่า costume เก๋ๆเลิศๆในขบวน Pride Month จะเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดูนะคะทุกคนไปกันเลย
อันนี้คือรันเวย์แล้วยังอ่ะ ไม่รู้ อ๋อ อันนี้ยังไม่รันเวย์ใช่ไหม
จะมีตรงหน้าอันใหญ่
Hi and this is Blossom. เล่นเวอร์เลยปะ
ในที่สุดเราก็ทำได้นะคะ เราก็มาถึงขบวน Pride แล้วนะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับเมียเมียซันซ่า
บอกเลยว่า
เขาไปแล้ว
สวยมาก
และพวกเรา มีความภาคภูมิใจในความเป็นตัวตนของตัวเองนะคะ จริงๆแล้วนะคะที่เรากันทางด้านหลังนะคะ โชว์ศิลปะเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ก็มีสีสันมากๆเลยนะคะ ขบวนพาเหรดในวันนี้นะคะเราจะสะบัดธงสีรุ้ง เดินโชว์ถึงสัญลักษณ์ของความเท่าเทียมกันนะคะ
อยู่ปากค่ะ
จริงๆวันนี้นะคะกลุ่ม drag queen นะคะมาจากหลากหลายนะคะไบโพล่านะคะอันนี้คือบอกสัญญาใช่ไหมคะ และขบวนของเราวิชาเลยค่ะ
ทันเที่ยอะไรเลยอ่ะ หนูยังไม่ได้เช็คเลย
วันนี้เซ็นทรัลเวิลด์มีสีสันมากที่สุดวันหนึ่งจริงๆนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่มาเป็นส่วนหนึ่งของวันนี้นะคะ ขอบคุณที่มาสร้างสีสันให้กับพวกเราในวันนี้ด้วยนะคะ
คนที่ดูแลเกย์คือเลสเบี้ยน เลสเบี้ยนเป็นพยาบาลที่ดูแลเกย์ดังนั้นเราต้องเดท
นักแสดงช่องวัน31นะคะมิส
ที่ช่างกล้องคือช่างกล้อง
ด้วยขบวนสาวสวยจากเอซิมโฟนีนะคะ เอาปรบมือให้กับนักแสดงด้วยค่ะ
ก่อนก่อนสวยไปบ้างชุดอยากรู้ว่า เสร็จวันไหนเสร็จตอนไหน
เสร็จเมื่อ 10 โมงเช้า
ดูเป็นงานไฟไหม้ดีทุกคนดูแบบ
เพราะว่าดูริมผ้านะคะ
ดู ดูแบบนี่ยัง
ไปสำเพ็งเมื่อเช้า ชุดได้เมื่อคืน เครื่องหัวก็ไปแงะจากอะไรมาก็ไม่รู้
ก็คือเห็นความตั้งใจของน้องนะคะ ว่าอยากจะให้วันนี้ออกมาดีที่สุดเห็นไหม่
แม เรื่องมันมีอยู่ว่าแม่หนูผ่าตัดก็เลยต้องกลับไปเฝ้าไข้แม่ที่เชียงราย
ว่า เอาจริงเหรอ
แล้วหนูว่าก็บอกว่าจะมางานนี้แล้วหนูไม่อยากผิดคำพูด แต่มาเตรียมตัวอะไรไม่ทันจริง
อ๋อ นี่ขนาดเตรียมตัวไม่ทันนะทุกคน
ๆใช่เตรียมตัวไม่ทันจริงๆ
คือถ้าเตรียมตัวทันจะขนาดไหนวะต้อง
รอดูวันที่
โอ้โห
4
วันที่ 4ก็มีอีกใช่ไหม
ใช่เขาบอกมี3 กับ 4
อ๋อวันที่ 4เป็นขบวนเลยจากสนามกีฬาแห่งชาติมาถึงที่นี่นะทุกคน
ใช่ เดินเลยเสื้อยืด
เสื้อยืดเลยเหรอ เอาจริงๆเสื้อยืดจริงเหรอ
ล้อเล่น
หรือว่าจะชุดนี้รีรันอีกรอบหนึ่งมีชุดใหม่
อย่าแล้วนะ
เอาไม่แต่เราอยากรู้ว่าจะเอาชุดนี้มาใส่อีกไหมหรือว่ามีชุดใหม่เลย
มีชุดใหม่สิคะเราชุดไหนที่ใส่แล้ว ก็กลับใส่อีกไม่ได้แล้ว
ชุด
เพราะว่าถ่ายรูปไปแล้วสงสารคนอื่น
แกล้ง เอามา F ให้แบบคนนู้นคนนี้ F ต่อก็ได้
เปล่ายืมเขามา
ยืมเข้ามาอีกแล้วได้ วันนี้เป็นโอกาสที่ดีที่แบบพวกเราวัยรุ่นนะเนอะได้ออกมาแสดงพลังก็อยากให้ทุกคนมีความสุขกับ Pride Month ในเดือนนี้นะคะอยากให้คนมีสิทธิ์ที่เท่ากันเพราะว่าความเป็นคนของเรามันเท่ากันอยู่แล้ว
ใช่
ใช่แล้ว
อยู่แล้วเรา support กันและกัน
เรา support เราถามคำถามเธอหนึ่งคำ
ว่า
ถ้าจะให้พูดถึงพี่กระเทยไทย อยากจะพูดอะไร
อย่าแกล้งหนูอย่าแกล้งหนู
อย่าแกล้งลีน่านะแต่ว่าฉันจะบอกอย่างหนึ่งช่างกล้องหล่อมาก หล่อจริงๆเออ ช่างกล้องหล่อมากค่ะ confirm ค่ะ
ยกขันหมากมาคิดไม่แพง
ไม่แพงใช่ไหมได้
ได้ค่ะแม่
ไว้เจอกันนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่คือคุณแม่ ที่เป็นพ่อ
เออ แม่คุณพ่อที่หน้าแม่คุณแม่
ที่หน้าพ่อ
ที่หน้าพ่องงไปหมดตอนนี้นะแล้วตอนนี้ก็เราอยู่กับ คารีนามูเลอร์
รีนามัวล่ะ MFC มาเตอร์
อ่ะยังจำไม่ได้อยู่ว่าเลขอะไร
ยังจำไม่ได้
เป็นไงวันนี้สนุกไหม
สลัดไป สนุกมากแม่แบบ เคยดูของปีก่อน ก็เห็นแล้วว่าเขาแบบจึ้งกันมาก แต่ปีนี้เหมือนทุกคนแบบรอวันนี้มานานมาก
ใช่
ชุดแต่ละคนคือแบบ
นี่ต้องทำการบ้านหนักมาก
น่าจะมากเฟียสแต่ก็
เท่านั้นคนตามมาใหญ่สู้ทุกคนไม่ได้ไม่ไหว
high fashion เราเอาอยู่ และตอนนี้เราก็อยู่กับน้องนรินทร์นะคะ หลาย ๆ คนอาจจะไม่รู้ว่าเรารู้จักกันเนาะก็ฝากเชียร์น้องนรินทร์ในการประกวด MUT ปีนี้ด้วย บอกเลยว่าสวยครบจบที่นรินทร์นะคะทุกคน ไม่ฉีด แม่ปุ้ยไม่ซื้อยังไงไหวอ่ะ ฉีดว่าฉีดยา
เชียร์ด้วยนะคะ
ช่วงนี้ก็จะเจอได้เพราะว่าต้องโชว์ตัวค่อนข้างจะเป็นตัวตึง ตัวเต็ง ตัวนวดคลายเส้น
ตัวตะคริว
ตัว จับกระดูก
ตัวตะ อะไรอย่างงี้ต้องเจอหนูบ่อยๆอยู่แล้วหนูก็จะตามไปให้เจอ่ทุกที่
ใช เชียร์เชียร์นะคะ
ขอบคุณนะคะ น่ารักมาก
วันนี้มาในคอนเซ็ปต์อะไร
มันเป็นคอนเซ็ปต์ของการ call out แล้วก็บอกว่าเราทุกคนคือมนุษย์เหมือนกันนะคะ
โอ้ยเลิศมาก ไม่ได้มาแค่แซ่บๆเฉยๆนะเขามีคอนเซปต์แล้วเขามี value ที่เขาต้องการ
พวกกูบอกให้พอได้แล้วมั้งยอมได้แล้วมั้ง ไฟแค่ยิงมืออย่าไปดื้ออย่าไปรั้นเพราะน้ำลายที่พวกจะใช้เพื่อดับไฟมันฝนสาดเข้ามากันสักกี่คนก็แค่น้ำมันสำหรับฉัน
core value iconic และนี่นะคะก็คือบรรยากาศของ Pride Month ในปีนี้นะคะ ปีที่แล้วว่าจึ้งขนาดไหนปีนี้ก็คืออลังการกว่า แล้วก็มีคนเข้าร่วมเยอะมากๆนะคะ ซึ่งมันเป็นการสื่อให้เห็นเลยว่าเราเนี่ยให้ความสำคัญกับการเรียกร้องความเท่าเทียม เรียกร้องสมรสเท่าเทียม แล้วก็ support ชาว LGBTQIA+ นะคะ ซึ่งวันนี้ดีน่าก็ดีใจมากที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการ เป็นพวกเรานะคะ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง กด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 ทุกอย่างนะคะ เพื่อเป็นการ support ดีน่านะคะ โอเค วันนี้ก็ ลากันไปแล้วนะคะ กับบรรยากาศสนุกสนานในวันนี้ ถ้าดีน่าไปที่ไหนดีน่าจะพาทุกคนไปอีกนะคะ เจอกันค่ะ